โอ้ค่ะทักทายพี่ๆสื่อมวลชนกันสักหน่อยลูก
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
พวกเรามาจาก
Project ALPHA ครับ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆขาผ่านช่วงเวลาการเข้าไปแข่งขันนะเป็นไงบ้างความรู้สึกเอาตัวแทนหน่อย
ครับก็ความรู้สึกของพวกเรานะครับบอกเลยว่าทั้งมีความสุขแล้วก็สนุกมากแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยครับผม
ใช่
ครั้งแรกเลยครับที่พวกเราเจอคนเยอะมากขนาดนี้ครับ ก็รู้สึกทำสำเร็จไประดับหนึ่งแล้วเนาะสำหรับพวกเรา
โล่งใจไปแล้ว
โล่งใจปอดหนึ่งแล้วครับ
ใช่ครับ
ลงมาจากเวทีก็คือร้องไห้เลย
ใช่
ไอ้น้ำตาแตก
ภูมิใจภูมิใจมากๆใช่
เป็นครั้งแรกของทุกคนครับ
มีใครแบบเสียน้ำตาบ้างไหมเห็นบอกมีซึ้ง
มียกไหม
เต็มเลยยกมือสิ
จริงๆก็ตั้งแต่เห็น VTR ตอนเปิดตัวตอนแรกอะครับพวกเราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจกับตัวเองทุกคนเลยว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง มันไกลจากตอนแรกที่เราอยู่มากๆเลยครับ
ใช่ครับ
กว่าจะมาเป็น 27 คนเป็นยังไงบ้างคะมันต้องผ่านอะไรมาบ้างไหนใครเป็นตัวแทนบ้างได้ไหม
อ๋อก็ก่อนที่เราจะมารวมตัวกัน 27 คนเนี่ยเราก็ได้มีเข้าแคมป์ฝึกใน skill หลาย ๆ อย่าง แบบร้องเต้นแรปอย่างเงี้ยครับจนตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าแบบทุกคนเนี่ยมี skill ที่พร้อมที่จะมาเป็นจ่าฝูง แล้วก็ทำให้รายการเนี่ยสนุกแล้วก็เข้มข้นน่าดูมากเลยครับ
ใช่ครับ
มีใครจะบอกได้ไหมว่าการเป็นไอดอลมันต้องมีอะไรยังไงบ้าง
ผม
ด้านไหนบ้างลูก
ผมคิดว่าไอดอลเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างรวมกันครับ ต้องเป็น all rounder ต้องมีศักยภาพในการร้อง การเต้น การแรป แล้วก็บุคลิกภาพที่ดีครับ mindset ที่ดีด้วยครับ
ฝึกฝนใครมีอุปสรรคอะไรที่มันแบบอุ้ยกว่าจะผ่านมันไปได้มีไหมเมา
ผมเลยฮะ
ฟังหน่อยเป็นไงลูก
แต่เรื่องการเต้นเนี่ยผมไม่เคยชอบการเต้นมาก่อนเลยครับก็ แต่รายการนี้มันทำให้ผมอยากที่จะเต้นขึ้นมาให้ทลายกำแพงจากที่ไม่ชอบ กลายเป็นชอบขึ้นมาได้ ก็จากที่เต้นไม่เป็นก็เต้นได้ครับ ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ว่าตัวเองทำได้ มาดูคลิปตัวเองเต้นก็ภูมิใจอยู่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
มีใครอยากเล่าอีกไหมคะ
ก็จะเป็นแนวแบบว่าเรียนไปด้วยแล้วก็เราต้องมาฝึกอย่างนี้ไปด้วยมันก็จะต้องจัดตารางเวลาชีวิตมากขึ้นแบบจากที่ไม่เคยมีตารางชีวิตใช่ไหมครับแล้วก็ต้องจัดตารางชีวิตว่าเราจะทำอะไรก่อนอะไรหลังทำให้เราแบบมีระเบียบมากขึ้นในชีวิตครับ
ใช่
ใช่ครับ
ทุกคนก็จะมีหมดเลยครับ
แล้วการใช้ชีวิตกับเพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ
อ๋อการใช้ชีวิตกับเพื่อนๆคือจริง ๆ ตอนแข่งขันพวกเราแบบว่าจริงจังกันมากแบบทำโจทย์ทำ performance อะไรเงี้ย
ดู
ใช่
แข่งขันกันนะ
แต่ว่าพอแบบว่าถึงแบบนอกรายการคือพวกเราแบบก็เป็นเพื่อนกันแบบรักกันมาก
ใช่พี่น้องกันปกติ
ใช่ ปกติเลยแบบ
เหมือนเป็นครอบครัวครอบครัว
คือสนิทมากคืออยู่กันแทบแบบจะ 24 ชั่วโมงแบบซ้อมด้วยกันตลอดเวลา ซ้อมจนละเมอไปฝันนะฮะใช่ไหมออโต้
มีละเมอ
มีละเมอด้วย ยังไงละเมอยังไงออโต้
ความสนุกเป็นยังไงบ้างในรายการเอาแบบ spoil นิดๆเผื่อให้แฟนๆแบบได้ไปติดตาม
ความสนุกนี่คือบอกเลยว่า รูปแบบรายการของเราคือเข้มข้นมากครับ ก็คือรายการของเรานะครับ ชื่อ Project ALPHA ใช่ไหมครับ ก็คืออิงมาจากการที่
ธรรมชาติของหมาป่า
ใช่ครับธรรมชาติของหมาป่าจะมีการคัดเลือกหัวหน้าจ่าฝูงที่แข็งแกร่งที่สุด
ใช่
1 ตัว ก็เหมือนกับรายการของเราครับ ที่จะคัดเลือกคนที่พร้อมที่สุด แล้วก็แข็งแกร่งที่สุด เพื่อจะขึ้นมาเป็นศิลปินไอดอลของช่อง GMMTV ครับผม
ใช่ครับ
แค่แบบกฎกติกาก็น่าสนใจแล้วก็เชื่อว่าน่าจะยังไม่มีที่ไหนทำมาก่อนแน่นอนครับ
ใช่
นอกจากจะร้องเพลงได้แล้วแต่ว่างานแสดงมีใครแบบสนใจอยากแบบเล่นซีรีส์บ้างไหมคะลูก
อุ้ยถึงเวลาแล้วถึงโอกาสแล้ว
แล้วโอกาส
ฝากผลงานเลย
ได้ไหมได้
เปิดตัว
เออ
หลังจากนี้ค่ะ ทุกคนต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างเพราะเดี๋ยวเราต้องมีการแบบแข่งขันนะเพื่อจะเป็นอัลฟา
แน่นอนครับว่าในรายการเนี่ยจะต้องมีการทำ performance ให้ทุกคนได้เห็นกันแน่นอนครับ ซึ่งกฎกติกาเนี่ยก็สามารถไปดูกันได้ในรายการเลยครับ เพราะว่ามันจะดุเดือดแน่นอน
ใช่
เพราะว่าพวกเราเองเนี่ยก็จะไม่รู้
ยังไม่รู้เลยเหมือนกันนะเพราะว่าแต่ละอาทิตย์อะแบบเปลี่ยนไปหมดเลยแบบ
ใช่
กฎกติกาพวกเราแต่ละคนก็คือต้องแบบเตรียมตัวฝึกฝนแบบติดอาวุธให้ตัวเองฮะเพื่อที่จะพร้อมรับโจทย์แต่ละสัปดาห์ของรายการครับผม แล้วก็ทำโชว์ที่ดี performance ที่ดีออกมาให้
ให้ทุกคนได้ดูกัน
ใช่ครับ
ฝากแฟนๆติดตามหน่อยจะดูพวกหนูได้เริ่มต้นเมื่อไหร่ยังไงครับ
ครับ ก็รายการ Project ALPHA นะครับ จะเริ่มต้น on ต้นเดือนธันวาคมนี้ทุกๆวันอาทิตย์ครับเริ่มอาทิตย์แรกอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคม เวลา
สองทุ่มครึ่ง
ทางช่อง
GMM 25 ครับ
ครับ แล้วก็มาพบกันนะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นจ่าฝูงตัวจริง แล้วก็อย่าลืมมาเจอพวกเราได้ที่รายการ Project ALPHA ครับ แล้วเจอกันนะครับ
เจอกันนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ถ่ายภาพนิ่งเนาะ